กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็ยังมาพบมาพ้ออ่ากับบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะบ่าวสีลัดก็ได้เดินอ่าเดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าแต่ว่าสาวโสดมื้อนี้เป็นอ่าสาวโสดหน้าใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าชื่อเสียงแห่งนามเพิ่นมีอายุจักปีบ่าวสีลัดเองยังบ่ทันรู้ มีแต่ว่าเนาะบ่าวสีลัดจะชวนพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี ของบ่าวสีลัดนี่แหละเข้าไปโอบไปลมหรือว่าสอบถามอ่ะตัวเพิ่นเองเนาะว่าซั่นซะ อ่าแต่ก่อนจะไปหาสาวโสดเฮาบ่าวสีลัดจะฝากพ่อพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้บ่าวสีลัดเนาะแต่ถ้าหากว่ามีโฆษณาก็อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโฆษณานั้นคือรายได้ของบ่าวสีลัดเนาะ อ่าโอเคพ่อพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าหรือเสียเวลาเนาะเดี๋ยวบ่าวสีลัดจะพาพ่อพี่น้องทุกคนนั่นแหละไปโอบไปลมหรือว่าอ่าไปทำความรู้จักกับสาวโสดหน้าใหม่ของเฮาเลยพ่อพี่น้อง สบายด
สบายด
สบายดี
ี
อ่า สาวโสดหน้าใหม่เนาะอ่า
โดย
วันนี้ก็มากับสาวน้อยคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่ะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามชื่อทางสาวโสดเนาะชื่อว่าแนวใด
โดย
ชื่อต้อย
ชื่อต้อยบ่
สาวต้อยเนาะ
โดย
อ๋ออายุจักปีแล้ว
อายุยี่สิบเก้าปี
อ๋อ อายุยี่สิบเก้าปีเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่าก็คือปัจจุบันนี้ออกมาเปิดใจ บ่หรือว่าแนวใด
โดยออกมาเปิดใจ
ออกมาเปิดใจเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวสิขอถามก่อนอ่าแล้วที่ผ่านมาสาวต้อยนี่เคยมีประสบการณ์แบบว่าอ่ะคบหาหรือว่าแต่งงานแล้วบ่
เคยแล้ว
เคยแล้วเนาะ
โดย
อ่าแล้วมีลูกแล้วบ่
โดย
มีแล้วสามคน
อ๋อลูกสามคน
โดย
อืมๆ ก็คืออ่ะที่ไปที่มาการมา เปิดใจนี่อ่ะคนเก่าเพิ่นไปทางใด
คนเก่านั้นเลิกแล้ว
เลิกกันบ่
อืมเลิกรากันไป
โดยเลิกกัน
อืมอืม
แล้วเนาะ
โดย
ๆเป็นจั่งใดคือว่าจั่งเลิกรากัน
โดย
เว้าบ่ถูกกัน
โอ้โดย
อืม
โดย
อ่าทางทางฝ่ายใดเป็นฝ่ายเลิก
เลยเลิกกัน ทั้งสองฝ่ายเลย
ต่างคนต่างไป
ก็
โดย
อืมอืมๆ
ต่างคนต่างไป
โดย
โดย
คือ อ่า คนเก่าเพิ่นนี่ก็คนบ้านเดียวกันบ่
คนละบ้าน
โอ
คนละบ้าน้
โดย
โดย
ก็คือมีรวมกันสามคนแต่ลูกน่ะอยู่นำไผแหน่
อยู่นำข้อย
อยู่นำเจ้าหมดสามบ่
โดย
โดย
อืมอือๆ
แล้วค่าใช้จ่ายเพิ่นได้ช่วยอยู่บ่
บ่ได้ช่วยเลย
คือทางเจ้านี่รับเลี้ยงหมดเลยอิหยังก็
โดย
ก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสออกมาเปิดใจ อยากสร้างครอบครัวใหม่อีกครั้งบ่
โดย
อืม
โดย
เดี๋ยวสิอ่าขอถามเนาะถ้าอยากสร้างครอบครัวนี่อยาก สร้างกับหนุ่มทางใดเป็นพิเศษมารอบนี้
โดย
หนุ่มทางใด
ว่าสิเป็น อ่า ฝั่ง ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยหรือต่างประเทศ
ฝั่งลาวก็ได้ ฝั่งไทยก็ได้ ต่างประเทศก็ได้
อืมโดย
อ๋อง่ายๆก็คืออ่าทางใดก็ได้เนาะ
โดย
ถ้าแบบว่าพร้อมเพรียงอยากสร้างครอบครัวอ่ากับสาวต้อยว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดย
อ่าแล้วบัดนี้สิถามเรื่องอายุเพิ่นบัดนี้อ่าทางสาวต้อยนี่ได้วางไว้บ่ว่าอยากคบหาอายุประมาณใด
โดย
สามสิบกว่าฮอดสี่สิบห้าสิบก็ได้
อ
โดืยคือ
มสาม
แต่ขอขอแต่รักเรา
อ่า โดย ง่ายง่ายก็คือสามสิบฮอดห้าสิบเนาะ
โดย
อืมอือ
โดยโดย
ก็คืออยากโอ้อยากลมอายุประมาณนั้นเนาะ
โดย
อ่าส่ำใดน้อยกว่านี่บ่ได้บ่หรือว่าแนวใด
น้อยกว่าย้านเขาบ่รัก
โดย
<laughs>
โดย คืออยากได้
อืม
อ่า ผู้ใหญ่อายุหลายกว่าก็คืออยากได้ผู้พาหาพาสร้างผู้นำพาเนาะเพิ่นสิได้เป็นผู้ใหญ่ขึ้น
โดย โดย
อ่า กว่าเก่า แล้วขออนุญาตถามทางคนเก่าน่ะเพิ่นมีอายุจักปี
โดย คนเก่าอายุสามสิบเจ็ดปี
โอ
สามสิบเจ็ดก็ใหญ่ก้ว่าเนาะแต่ว่า
โดย
ก็คือว่าล่ะสิ่งสำคัญอ่านี่อายุมันบ่จำเป็นหรือว่าบ่จำสำคัญเนาะ
โดย
มันขึ้นอยู่ที่ว่านิสัยของแต่ละคนมันสิคือกันว่าจั่งใดเนาะ
โดยโดย
อ่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขแต่ว่านิสัยใจคอเราพู้นที่อ่าสิ่งสำคัญว่าซั้นซะ
โดย
โดย
แล้วขออนุญาตถามเนาะ ทาง อ่า สาวต้อยนี่ใช้ชีวิตคู่กับเพิ่นได้จักปี
ได้แปดปี
โอ
แปด้ปี
โดนอยู่เดะเนาะบ่าวศิลัดเนาะ
แม่นโดนพอสมควร
แปดปีแต่ก็ยัง อ่า ต้อง อ่า ได้เลิกรากันไปเนาะ
อืม
ญ้อนว่าบ่เข้าใจกัน
โดย
อ่าแล้วที่ผ่านมาที่เลิกรากับเพิ่นแล้วนี่บ่ได้คบหากับผู้ใดตื่มบ่
บ่ บ่ได้
อื
โอ
ม้ ในอ่าผู้บ่าวในบ้านบ่มีไผมาโอ้ลมบ่
บ่
โดย คือบ่มีเวลาบ่หรือว่าทุก
อืม
ก็
มื้อนี้เฮ็ดหยังอยู่
ยังบ่ได้คิด
อืม
อ๋อ โดยโดย
แล้วเอามาเปิดใจนี่เปิดโดนแล้วบ่
ก็ประมาณ <laughs> บ่โดนปานใด
บ่
โดย
มีอ่าช่องอื่นมาถ่ายทำแล้วบ่
บ่มี บ่มี
คือช่องแรกบ่นี่นะ
โดย สองแรก
โอ
อืมอืม้โชคดีของเราอีกแล้วสาวหล้าน้อยอืม
โดยโดย โดย ก็คือ อ่า เลิกกับเพิ่นมาได้จักปีแล้ว
เลิกสองปีแล้ว
สองปี
อืม ก็เลย อ่า หาก็ตัดสินใจอยากเปิดใจเนาะ
โดย
ก็คือ
ก็คืออ่ะปัจจุบันนี้เนาะบางทีหนุ่มโสดเราจะจะย้านเนาะว่าทางเอื้อยนี่จะพัวพันกับคนเก่าก็คือตัดขาดแล้วบ่ปัจจุบันนี้
ตัดขาดแล้ว
ตัดขาดแล้วเนาะก็คือบ่มีเยื่อใยต่อกัน
โดย
โดย
แล้ว
บ่มีแล้ว
อืมอือๆก็
อืมโดยโดย
คือปัจจุบันก็บ่ได้ไปมาหากันแล้วเนาะก็คือขาดเลย
บ่
โดย
แล้วภายในเรือนนี่เฮ็ดหยังบ่ธุรกิจในเรือนสาวต้อย
ก็เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกมัน
ปลูกมันเนาะ
เฮ็ดนาปลูกมันอืมอยู่ใน
โดย
โดยโดย
เรือนมีอยู่มีอยู่จักคน
มีหกคน
มีไผแหน่เนาะ
มีพ่อแม่แล้วก็ข้อยแล้วก็ลูกสามคน
โด
อืมอ้าวสาวต้อยบ่มีอ่าเอื้อยน้องบ่
โดยโดย
บ่มี เป็นลูกผู้เดียว
เป็นลูกผู้เดียวลูกสาวผู้เดียว
โอ้ลูกสาวเดี่ยว
อื มๆ คำว่าลูกสาวเดียเราสิขอถามข้อตัวนี้เนาะ
โดย
อ่า สมมุติ สมมุติในอนาคตข้างหน้านี่ สาวต้อยนี่ต้อง อ่า มี สมมุติว่ามีสามีอีกครั้งหนึ่ง จะสะดวกในแบบใด แบบไปอยู่นำเพิ่น ออกเรือน หรือว่าอยู่เรือนเจ้าของ
ออกเรือนก็ได้
ออกเรือนก็ได้บ่
อืมโดย
โดย
โดย คือออกเรือนก็ได้เนาะ แต่ว่าในระหว่างที่ออกเรือนนี่คือแบบอยากออกใกล้ๆเคียงๆบ่ หรือว่าสิไปอยู่นำ
หรือว่าไปไกลก็ได้
อยู่ใกล้ใกล้ก็ได้ ใกล้ใกล้ก็ได้
อืมง่ายง่ายก็เป็นคนแบบว่า
โดย
อ่า บ่ค่อยยุ่งยากการอยู่เนาะ
โดย
อ่าสะดวกสบายว่าซั้นซะ
โดย
ถ้าอยู่ไสแล้วเราสบายใจก็อยู่ได้เนาะ
โดย
อืม
โดย โดย
บัดนี้ทางทางพ่อทางแม่เพิ่นมีอายุเท่าใดแล้วเดี๋ยวนี้
แม่อายุสี่สิบปลาย พ่ออายุห้าสิบปลาย
อื
อืมโดย
ม
โดย
ถือว่ายังบ่ อ่า เฒ่าปานใดเนาะว่าซั้นซะ
โดย
โดยคือเพิ่นก็กลมันปลูกมันนำกัน
อ่าเรื่อง
โดย
สุขภาพเพิ่นยังแข็งแรงปกติเนาะ
อืมโดยโดย
โดย แข็งแรง
อืม อือ
โดย
บัดนี้เรื่องข้าวน้ำซ้ำปลาแต่ละปีเดะบัดนี้ ทางเรือนสาวต้อยนี่กุ้มกินอยู่บ่
ก็กุ้มอยู่
กุ้มอยู่เนาะ แบบบ่ได้ขาดได้เขินหยังบ่
โดย โดย
อืมอือ
โดยโดย
อ่า จั่งใดคนทางหลังลูกสาวบ่หรือว่าแนวใด
หลาน
หลานสาวบ่
อ๋อหลานบ่คิดว่าลูกสาวนะ
โดย
อืม คือสิแพงเนาะ เพิ่นแล่นมากอดโลดเนาะเพิ่นนี่ อื
<laughs>
ม อือ
โดยโดย
แล้วทางลูกเอื้อยไปทางใดหมดแหละ
ลูกไปโรงเรียน
อืม เดี๋ยวถามอายุลูกเพิ่นเนาะ ก็เข้าโรงเรียนแล้ว
โดย
อยู่ดีดี
แต่ละคนมีจักปีน่ะ ผู้กกอายุเท่าใดแหละ
ผู้กกแปดปี นั่งดีดี
กกแปดปี ผู้ ผู้กลางเดะ
อืม อือ
ผู้กลางเจ็ดปี
แปดกับเจ็ดบ่
โดย
แล้วผู้ล่ะ
ผู้หล้า
ผู้หล้าสี่ปี
อ๋อ
อืมแสดงว่าผู้
อืม
ผู้กกกับผู้กลางนี่ท้ายปีหัวปีบ่
โดย
เนาะ แม่นแล้วเนาะ
โดย
อ่า เจ็ดกับแปด
คืออาจสิใกล้เคียงกันลงมาเลยเนาะ
อืออือ
ผู้หญิงผู้ชายเนาะบัดนี้
ผู้ชายผู้หนึ่ง ผู้หญิงสอง
โอ
ผู้ชายเป็นลูกกก
้
ก็คือเข้าโรงเรียนเบิดบ่
โดยโดย
โดย เข้าโรงเรียน
อืม ผู้สี่ปีนี่ก็เข้าบ่
โดย
โดย
โอ้
ไกลบ่ อ่า จากโรงเรียน
โรงเรียนที่ผ่านมา
อืม ที่เราผ่านมาก็เจ้าเห็นป้ายนักเรียนเต็มอยู่เนาะ
อ๋อหั้นบ่โดยโดย
โดย
โดยเพิ่นย่างไปบ่หรือขี่รถ
อืม
เพิ่นย่างไป
โอ
บ่ได้มีรถให้เพิ่น้ขี่บ่
มีรถถีบ
โดยโดย
ถีบอ้ายเพิ่น
โดย
คือทาง อ่า สาวต้อยบ่ได้ไปรับส่งเพิ่นบ่
บ่
อืม
บ่มีรถ
โดยโดย
รถตาย
บ่มีรถขี่
โดย
<laughs> โดยโดย
พูดถึงเรื่อง อ่า หนุ่มๆเนาะ สมมุติว่าเพิ่น
โดย
อ่า เป็นพ่อร้างลูกติดหรือว่าพ่อหม้ายก็ทางเจ้านี่สิรับเพิ่นได้บ่
ได้อยู่
รับได้อยู่เนาะ
โดย
โดย โดย แล้ว อ่า สมมุติว่าลมกันมื้อหนึ่งเนาะ ลมกันเข้าอกเข้าใจกันถึงขั้นว่าให้ลมฮอดนำพ่อนำแม่ แล้ว อ่า ทางสินสอดของสาวต้อยนี่สิเรียกร้องประมาณเท่าใดเนาะ
แล้วแต่แม่
โอ
แล้วแต่แม่บ่
้โดย
โดย
เดี๋ยวสิขออนุญาตถามมาคืนหลังค่าดองคืนหลังนี่ได้บ่
โดย
ได้
อ่า อ่า สำหรับกับคนแรกเนี่ยสาวต้อยนี่เรียก อ่า เอิ้นหลายปานใด
ซาวล้าน
ซาวล้านบ่
ซาวล้านโอ้
โดย
มีคำบ่
อืม
มีคำ
คำ อ่าจัก
คำหลายปานใด
คำบาทหนึ่ง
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 โดย
โอ
งัวมีบ่สัตว์แบบพวกนี้
้
งัวมี
งัวจักโต
ตัวหนึ่ง
เงินซาวล้านกีบ คำบาทหนึ่ง
โดย
งัวสองโต
คือยื่นเบิดเลยบ่
โดย
อ่า
หรือว่าแนวใด หรือว่ามีแบบคาดกันแบบว่า
คาดไว้
อืม
อืมอือ
อือ
ๆ คือคาดไว้นี่ยื่น เพิ่นขอยื่นสิบล้านซี้ก่อนบ่
โดย
โอ
อื
้
ม
โดย โดย
ก็ว่า อ่า ก็คือเรื่องในอดีตเนาะ อ่าคือใน
แม่น
โดย
อดีตแต่ว่าปัจจุบันนี้บ่รู้เท่าใดพี่น้องเอ้ย
โดย
เราก็ยังสรุปบ่ได้
โดย
เพราะว่าขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่คือเก่า
โดย
อ่า
โดย อืม อือ ๆ ซาวล้านนี่ก็ถือว่าธรรมดาอยู่เนาะว่าสิลัดเนาะ
โดย
โดย อืม
<laughs> เพราะว่าทุกมื้อนี้เนาะ คันว่าสิ อ่า พูดถึงเรื่องค่าอิหยัง ค่า อ่า ใช้จ่ายแต่ละมื้อเนาะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยเรื่อยเลยอืม
แม่นแม่น เลี้ยงลูกคนเดียวก็รู้สึกว่าเมื่อยอยู่บ่
ก็เมื่อยอยู่ แต่ก็สู้
โดย แต่ก็สู้เนาะ
เพื่อลูกเนาะให้ได้กับลูกเรา
โดย โดยเพื่อลูก
อืมโดยโดย
อืม
ต้องว่า เอ้า หาเงินเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะ ตั้งแต่เลิกกันไปทางพ่อเพิ่นก็บ่ได้ส่งเงินส่งคำมาให้ใช้
โดย บ่ได้ส่งเลย
อืม คือตัดขาดเลย เดี๋ยวขออนุญาตถามเนาะ
โดย
ทาง อ่า ปู่ย่าเดะ
พ่อย่าก็บ่ได้สนใจเลย
โอ้
บ่ได้สนใจเลย
โดยโดยแบบบ่เหลียวแลเลยเนาะ
อืม
อา อา ๆ ทุกคนเลย
ก็คือจุดพิเศษนะ ทางสาวต้อยนี่อยากโอ้ลมแบบนิสัยใจคอแบบใดของหนุ่มเพิ่น
ฮะ
แบบนิสัยใจคอของทางหนุ่มๆเพิ่นนะ
แม่นนิสัย
เป็นคนใจดี
คนใจดี
ใจดีเนาะ
อบอุ่น
อบ
แบบ
อบอุ่นเนาะ
โดย
อ่า มีหยังอีก
อืม อือ
เอาใจ
เอาใจใส่บ่
อ่าเอาใจเอาใจเป็นบ่หรือเอาใจใส่
เอาใจใส่
เอาใจใส่เนาะ อ่ามีหยังอีกบ่ฝากได้เด้อคันมีหยังอีก
โดยโดย
โดย เป็นคนดี
แม่นแม่นคือหลักๆเลยก็อยากได้
อืม
อ่า นิสัยดีเนาะ เป็นคนดีเอาใจใส่
โดย โดย
อบอุ่นอยู่แล้ว อบอุ่นเนาะ อยู่แล้วแน่
อบอุ่นนำ แล้วก็ อ่า หยังดูแลครอบครัวเราได้เนาะ
อืม
โดย
ทางเอื้อยพึ่งพาอาศัยได้ในอนาคตข้างหน้าว่าซั้นซะ
โดย
อา
หรือว่าถ้าจะมาโอ้ลมกับเอื้อยเพิ่นนี่ก็
โดยโดย
อ่า ต้องรับลูกเพิ่นได้เนาะ
โดย
อ่า แล้วก็รับอ่าว่าง่ายก็ภายในครอบครัวต้องรับได้เบิด
โดย
โดย
อ่า บ่ว่าจะเป็นลูก
โดยโดย
อ่า ทั้งลูกหรือว่าทั้งพ่อทั้งแม่หรือว่าทั้งญาติพี่น้องก็ต้องรับได้ อ่ามา
โดย แม่นโดย
มาถึงสิอยู่นำกันได้ว่าซั้นซะ อ่า อยากฝากถึงหนุ่ม
โดย
แม่นทุกคนเลย
ๆ โดยโดยโดย
โดย
อืม
อันนี้คือเรือนของเจ้าเองบ่อันนี้
อันนี้คือเรือนแม่เฒ่า เรือนน้าสาว
โอ
เป็นน้องของ
อืม
้
แม่เฒ่าข้อยเอง
โดยเป็น
โดยโดยโดย
เออ เจ้ามาดินนำเพิ่น
โดย
ก็คือมาเล่นนี่ทุกมื้อบ่
โดย
บ่ บ่ได้ทุกมื้อ
แล้วมื้อนี้บ่ได้กลมันบ่มื้อนี้
อืม
ก่นแล้วแต่ว่าเรามาปั่นตากหั้นนะ
อ๋อ อือ
ตากแบบว่ามา
อืม
ๆโดย
ปั่น
ตากนี่จักมื้อจั่งได้ไปขาย
สาม สามมื้อ
สามมื้อสามแดดสามมื้อเนาะคันบ่แดดก็ไปบ่ได้เนาะแม่นบ่
สามมื้อเนาะ
โดย
เออ อืมก็คือว่าง่ายก็ซ้ำแดดเนาะ
โดยโดย
เออต้องแดดว่าซั้น
อาๆๆโดย
โดย
<laughs>
ไปขายจักเทื่อแล้วนี่
ยังทันได้ขาย
โอ
อืม กว้างบ่สวนมัน
้
ก็บ่กว้างครึ่งไร่
กนเองบ่หรือว่าจ้างเขาเจ้า
กนกนเอง
กลเองโอ
อืมถามเบิ่งเนาะเผื่อว่ามีหนุ่มๆอยากมาช่วยว่าซั้นซะ
้ <laughs> โดยเป็นผู้หญิงโตคนเดียวกลมันเนาะ
อืม สู้เก่งว่าซั้นซะเออเลี้ยงลูกสามคนก็จนใหญ่เนาะ
อืมสู้ชีวิตแรงอะดิ
โดย
อืม อือๆ
โดยทุกคนเลยคันว่าอ่าถึกช่วงบ่ได้กลมันเนาะเงินคำใช้นี่ไผหามาให้
หาแบบพ่อแม่ก็หากินไปวัน
อืมอือๆๆโดย
อืม ยกตัวอย่างก็อาจจะ อ่ะไปหาหน่อไม้มาเนาะ หรือว่าเราบ่อยากกินเราก็ไปขาย
โดย
แม่นบ่
โดย
โดยโดย
อืม ยามกบยามเขียดก็หากบหาเขียดมาบ่กินเราก็ขาย
โดย
อืม จะแบบนี้เนาะเพราะว่าวิถีบ้านเรา
โดยโดย
อ่า บ่คืออยู่ในเมืองเนาะ
แม่นแหละเนาะ
โดย
แม่นแม่น
อา โดยทุกคนเลยแล้วแบบว่าเออทางลูกเพิ่นก็เริ่มมาแปดเก้าปีแล้วเนาะเพิ่นใหญ่ขึ้นเพิ่นก็ต้องอยากไล่อาสิ่งของคือหมู่
โดย
เนาะสักมื้อหนึ่งว่าซั้นซะ
เพิ่นจ่มอยู่บ่เพิ่นอยากได้หยัง
อยากได้รถ
เอออยากอยากได้
ไอ้รถรถรถหยังนะ รถถีบนี่บ่
รถถีบบ่
รถถีบ
อื
รถถีบไปโรงเรียน
มอือๆ
อืม
ว่ารถถีบ
ได้รถถีบไป
โดย
มันเพ
โรงเรียน
โดย
แม่นเนาะ เป็น อ่า ความต้องการของเด็กน้อย ตั้งแต่ว่าสิเรียนก็แบบซี้แหละ
โดย
โดย
อ่า อยากได้รถถีบคือหมู่เนาะ บัดหมู่ไปโรงเรียนขี่รถถีบไป
โดย
เราบ่ได้ย่างไปหั้นนะ
โดย
โดย
อืม
โดย
แล้วทางเอื้อยนี่ <coughs> ได้ตั้งเป้าหมายไว้บ่ว่าอยากให้เพิ่นเรียนฮอดไส
อยากให้เพิ่นเรียนจนจบแบบ
อืมอือๆอยากให้เรียนจนจบเนาะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เรียน โดย
โอ้โดยโดย
แล้วทางเอื้อยนี่คิดว่าจะสู้ อ่า ค่าเรียนเพิ่นได้อยู่บ่
ก็ ก็ค่อยหาไป ยังบ่รู้อนาคต
เบิ่งไปก่อนเนาะ
เพราะว่าอ่า
โดย
สามคนเนาะ บ่แม่นแม่นหยังดอกอ่าสามคนเรียน
เออ โดย
โดย
อืม
โดย
ก็คือ อ่า การเรียนของเพิ่นน่ะ ทางลูก อ่า สาวต้อยน่ะ ก็คือบ่มี อ่า ขาดบกพร่องหยังบ่ ในอุปกรณ์การเรียนนี่
ขาด ก็ขาดอยู่
เนาะ
อุปกรณ์การเรียนเนาะ
โดย
เออๆๆ
อืม อืม
โดย
แบบเครื่องนุ่ม อ่า เครื่องนุ่ง ปึ้ม ดินสอเพิ่นนี่น่ะ มีครบหมดทุกบ่
ก็มีอยู่มันก็ขาดไปนำ
หรือว่าแนวใด บ่
โดย
อ
อืมโดย โดย
ื ม
คือแบบอ่านหนังสือก็บ่มี
อ่าสมมุติว่าในกรณีจะวนเวียนมาหาทาง
โดย
อ่า กับหนุ่มเราอีกเนาะ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นชวน
โดย
อ่า ทางสาวต้อยนี่ไปอยู่นำเพิ่นนี่ ไปเฮ็ดงานอยู่พู้นหรือว่า อ่า ไปเป็นแม่บ้านแบบ อ่า เป็นแม่บ้านแม่เรือนให้เพิ่นหั้นแหละ แบบเพิ่นมีธุรกิจอยู่พู้นหั้นนะ
โดย
โดย
อ่าทางสาวต้อยจะสะดวกไปบ่หรือว่าแนวใด
โดย
ถ้าไปได้ก็อยากไปอยู่
ถ้าไปได้ก็อยาก
อืมอือ
ไปได้โดย
ไปเนาะ
ๆโดย
อืมก็ตอบให้คร่าวๆก่อน ถ้าไปได้ก็อยากไป
โดย
อ่า แต่ว่าจะไปหรือบ่ไปก็เว้ากันใหม่อีกทีเนาะ เพราะว่า
โดย
เรายังตอบบ่ได้แต่ว่าคร่าวๆคืออยากไปหั้นแหละง่ายง่ายก็เออ
โดย
แต่ว่าความจำเป็นมันจะเป็นแนวใดยังบ่รู้เนาะ
โดย
โดย
ง่ายๆเนาะ
อืม
ไปก็ได้อยู่ก็ได้เนาะ
สบายพี่น้องเอ้ย
อืม บ่ได้ขัดข้องในเรื่องนี้ทุกคนเลย
เพราะว่ามัน การหนุ่มอ่าจะมาอบรมหรือว่าถูกใจทางสาวต้อยนี่มันจะบ่คือกันแต่ละคนเนาะบางคนอาจจะมีธุรกิจอยู่พู้น
โดย
หรือว่าบางคนอาจจะมีแต่ละธุรกิจทั่วไปว่าซั่นซะ
โดย
อ่าหรือว่าจะมีลูกน้องหรือว่าอ่าให้มีผู้ดูแลว่าซั่นซะ
โดย โดย
อา
สมมุติเนาะ อ่า ขออนุญาตถามเนาะ ในอนาคตว่าซั้นซะ สาว อ่า ทางเจ้านี่อยาก อ่า ลงทุนเฮ็ดหยัง คันว่ามีเงินสักก้อนหนึ่ง
ถ้ามีเงินจักก้อนหนึ่งบ่
โดย
อยากเฮ็ดเรือน
อยากเฮ็ดเรือนบ่
โดย แล้วก็อยากซื้อดินไว้
เออ
แล้วก็แบบ ให้แบบว่าดุดไร่ดุดนา แล้วก็เลี้ยงปลาอิหยังนะ
โด
อืมง่ายๆก็
ปลูกผัก
ย
วิธีจิตรกรรมบ้านเราเนาะ
อาๆๆ
โดย
แต่ว่าบ่อยาก
อืม
อ่า เปิดร้านค้าร้านขายบ่
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเปิดอยากเฮ็ด
อืม อือ แต่ว่าหลักๆเลยก็อยากเฮ็ดเรือนเนาะ
โดย
โอ
ก็คือปัจจุบันเรือนอยู่ในแบบใดเรือนคุมื้อนี้
เรือนเป็นเรือนไม้แบบนี้แหละ แต่ว่ามัน
เรือนไม้บ่
โดย แต่ว่าฝามันยังบ่ได้แอ้มแล้วหั้นนะ
โดยโดย
อืมเราก็บ่ได้อยู่เรือนเพิ่นเนาะสิได้ให้
แม่น
<laughs> เอฟ ซี เราได้เห็นว่าซั่นซะอ่าโอกาสหน้าเนาะถ้ามื้อใด
โดย
โดย
มื้อเรือนสิถ่ายให้เบิ่งว่าซั่นซะว่าเป็นจั่งใด
โดย
โดย ทุกคนเลย
อืมก็คือครอบครัวทางสาวต้อยนี่อ่าอยู่ในระดับใดแบบอ่าความทุกข์ยากหรือว่าความมีนี่นะ
ก็ น้ำสร้างก็ยังบ่มี
อืมอือ
<laughs>
ๆ
น้ำน้ำน้ำใช้ยังบ่มี
โดย
คือปัจจุบันนี้ใช้ใช้ทางใดคุมื้อนี้
ใช้นำป้า
ใช้น้ำประปาอ่าไฟฟ้าเด้บัดนี้
โอ้
ไฟฟ้าเข้าแล้ว แต่ว่าหลักมันก็หลักสิล่มแล้ว
โดย
อ๋อเออๆ
<laughs> เออ อา ๆ น้ำก็ยังใช้นำป้าอยู่เนาะ
คือบกพร่องอ่าทางน้ำเนาะไฟฟ้าก็
โดย
โดย
บกพร่องอ่าทางหลักว่าซั่นซะ
เรือนก็ยังอยู่
เป็นหลักไม้บ่หรือว่าแนวใด
แม่นเป็นหลักไม้
อืม
เป็นหลักไม้แดงหั้นนะแต่ว่าปลวกกิน
อืมอือ ๆๆ โดยโดย
ก็คือเรือนก็เป็นเรือนไม้หรือว่าเรือนคล้ายๆแบบเรือนโบราณบ่
เป็นเรือนไม้
แต่ว่ายังบ่ทันแอ้มผาแล้วเนาะ
อืม
โดย ทันแอ้มฝาแล้ว
อืมโดย
อืม
โดย เอ้า ทุกคนเลยมื้อนี้เนาะ
ก็มาหาทางสาวโสดอ่ารุ่นใหญ่พร้อมลูกสามคนแม่นเนาะ
ทาง
โดย
โดย
อืมถ้าหากว่าหนุ่มคนใดคิดว่าอ่าสนใจหรือว่ารับในสิ่งที่ตัวอ่าสาวต้อยมีและสาวต้อยเป็นเนาะ
โดย
อ่าก็เปิดใจมาคุยกันอ่าว่าเป็นจั่งใดก็ให้เจ้าลงเอยกันเองถ้าสมมุติว่ามีเนาะว่าซั่นซะ
โดย โดย โดย
โดย
อ่าจั่งใดก็ต้องมีแหละบ่ต้องห่วง <laughs> แต่มันขึ้นกับว่าสาวต้อยนี่ก็จะอารมณ์แบบหนุ่มแบบใดเนาะว่าซั่นเนาะอ่าเพราะว่าหนุ่มแต่ละคนเข้ามามันจะบ่คือกันรูปแบบว่าซั่นซะ
โดย โดย แม่น ๆ ทุกคนเลย
อืม
นะ ก็โอเคเนาะบัดนี้
โดย
โดย
ทางทีมงานก็หมดคำถามแล้วก็หมดคำว่าจะสอบถามแล้วเนาะ
โดย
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 <laughs> ก็มีแต่ว่าสิขอจบคลิปไว้ก่อนก็ไว้อัปเดตอ่ามื้อหน้าแล้วเราจะมาหา
โดย
โดย
ใหม่
โดย
อ่าแต่มื้อนี้บัสลากับสาวน้อยก็สิขอกล่าวคำว่าสบายด
โดย สำบายดี
ี